ก็มาอยู่สำหรับเกมไม่กินสเปคกันบ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบเล่นเกม แต่ว่าหาเกมไม่กินสเปคด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมในคลิปนี้กันได้นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะรวบรวมมาให้มาก 15 เกมเลยนะครับเป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับมือถือสเปคต่ำๆสามารถเล่นได้นะครับเนาะก่อนที่เราจะดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับเกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างบ้านหรือว่าสร้างเมืองอยู่อย่างเกมที่มีชื่อว่า Townscaper นะครับสำหรับตัวเกม Townscaper นะครับจะเป็นเกมที่เอาไว้สร้างเมืองได้ตามที่เราต้องการหรือว่าตามจินตนาการที่เราจะสร้างกัน ซึ่งตัวเกมไม่มีอะไรมากเลย แค่เราลงไปในตัวเกมแล้วรังสรรค์เมืองที่เต็มไปด้วยจินตนาการของเรานะครับเนาะรูปแบบเกมมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับมีภาพกราฟิกแนว art หน่อย แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็สามารถปรับได้ ตัวเกมนะครับสามารถโหลดได้ทั้งตัวของ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ เกมแนวอินดี้เกมแนววิ่งกันบ้างอย่าง Ninja Showdown นะครับตัวเกมนะครับก็จะเป็นเกมสายฮาอีกเกมหนึ่งที่เราเนี่ยจะได้ระบบเป็นนินจาที่จะไปทวงขนมคืนนะครับจากเหล่าร้ายนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวนินจาที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมยังมีตัวของการฝึกการอัปเกรดตัวของท่าไม่ตรงท่าไม่ตายของนินจาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีระบบสกง skin ให้เราได้เลือกใส่ด้วยนะครับเนาะก็ตัวเกมจะเป็นแนว pixel art นะครับเนาะแล้วก็สามารถไปโหลดไปเล่นกันได้เลยนะฮะเกมที่มีชื่อว่า Tesla Force นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแอคชั่นบวกผสมแนว roguelite นะครับที่ port ลงมาจาก PC กันอีกแล้วนะครับเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยสร้างเครื่องผลิตพลังงานให้ใช้บนโลกนะครับฟรีๆเลย แต่ว่าเครื่องพลังงานของเราเนี่ยเกิดการผิดพลาดนะครับเลยทำให้พวกปีศาจเนี่ย ออกมาจากมิติใดมิติหนึ่งนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ต้องหยุดยั้งพวกปีศาจให้ได้นะครับภายในเกมนะครับจะเป็นแนวสไตล์ roguelite ที่เราเนี่ยต้องเดินหน้ายิงผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆให้เราเนี่ยเลือกใช้กันตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว roguelite แล้วก็หาเกมที่สนุกแล้วก็มันๆเล่นอยู่ ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมที่แบบชิลๆไม่ต้องมีภารกิจหรือว่าไม่ต้องมี quest อะไรต่างๆ เล่นอยู่นะครับก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Ramp นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเล่นสเก็ตบอร์ดที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้ท่วงท่าได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ คือภายในตัวเกมก็ไม่มีภารกิจนะแค่เราเนี่ยเล่นตามท่วงท่าที่ เราต้องการอยากเล่นชิวๆอยากตีลังกาอยากเหาะเหินเดินอากาศก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเล่นกันนะครับก็มีต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งเลยนะครับเนาะชื่อว่า The Grow นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววิ่งผ่านด่านนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนววิ่งผ่านด่านอยู่แล้วนะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นการวิ่งผ่านด่านที่จะมีพวกอุปสรรคต่างๆให้เราเนี่ยไปผจญภัยกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายบางที่นะครับก็จะมีพวกแม่น้ำหรือว่าพวกกับดักให้เราเนี่ยไปเผชิญกันนะครับก็ค่อนข้างจะน่าเล่นมากๆแล้วก็สามารถตกแต่งตัวละครได้ตามใจชอบเลยเราสามารถสวมหมวกสวมดาบหรือว่าใส่ชุดก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เกมนี้นะครับจะมีกราฟิกออกแนว 2D ภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดเล่นก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะจะมีชื่อว่า Convenience Story นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์บริหารจัดการร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงนะครับก็เกมนี้ก็จะออกคล้ายๆตัวของ 7-Eleven นะครับทำมาคล้ายๆกันก็คือเราจะได้ดูแลร้านสะดวกซื้อของเราแล้วก็พัฒนาสินค้าในร้านสะดวกซื้อของเราให้มีความแปลกใหม่หรือว่าให้มีความสดใหม่ตลอดเวลานะครับในการแบบให้ลูกค้าเข้ามาซื้อนะครับเนาะแล้วก็ เกมนะครับจะมีสินค้าใหม่ๆที่สามารถปลดล็อกมาเรื่อยแล้วก็จะมีความสนุกที่ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆที่เข้ามาในตัวเกมค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพกราฟิกที่ไม่กี่สเปคเลยนะครับเพราะมันจะเป็นแนว pixel art เกมนี้มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นก็ดูเงินตัวเองก่อนว่าพอหรือเปล่าที่จะซื้อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์พอนะครับก็ต้องรอกันต่อไปว่าเขาเนี่ยจะลดราคาตอนไหนนะครับเนาะเกม ที่มีชื่อว่า Maximus 2 นะครับสำหรับเกม Maximus 2 เนี่ยจะเป็นเกมแนว roguelite บทผสมแนว RPG ที่สวมบทบาทเป็นผู้กล้าที่จะไปสู้กับพวกปีศาจที่จะมา รุกรานเมือง ซึ่งภายในเกมนี้ครับจะสามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง 4 คนเลยนะครับก็คือสามารถเชิญเพื่อนหรือว่าสามารถนำเพื่อนเนี่ยมาเล่นได้เลยนะครับเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกอยู่เหมือนกัน ก็ภายในเกมนะครับจะเล่นผ่านด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจะมีการเก็บ item ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถนำไปสู้กับพวก monster ต่างๆ ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมใครที่ชื่นชอบเกมที่แบบเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนว FPS เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Miss Bullet นี่ครับส่วนเกม Miss Bullet เนี่ยจะเป็นเกมแนว shooting ที่เราเนี่ยจะไปสู้กับศัตรูต่างๆ ที่อยู่ในตึกต่างๆเนาะคือเกมเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรมากมาย แต่ว่าคือเราเนี่ยต้องแบบดำเนินตามภารกิจดำเนินตามด่านไปเรื่อยนะครับ มันอารมณ์คล้ายๆแบบเล่นแบบชิวๆเล่นมันๆยิงไปเพลินๆนั่นแหละนะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีความยากอยู่ในตัวก็คือ เกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยตะลุยตามประตูไปเรื่อยแล้วก็ถ้าเราเปิดเจอศัตรูเนี่ยศัตรูจะยิงเราแล้วเราเนี่ยจะเลือดลดโดยทันที ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีศัตรูอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะครับเราเนี่ยก็ต้องถ้าเล่นแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่รู้แต่ว่าถ้าเล่นไปสักพักก็อาจจะเข้าใจนะครับว่ามีศัตรูอยู่ด้านนั้นเองนะครับเนาะแล้วก็เกมเนี่ยจะมีอาวุธปืนต่างๆเนี่ยให้เราไปซื้อกันค่อนข้างที่เยอะนะครับก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon เนาะภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะครับผมก็จะมีชื่อว่า My Dare Farm นะครับสำหรับเกม My Dare Farm เนี่ยจะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มนั่นแหละ พาท่านผู้ชมเนี่ยไปอยู่ในเมืองสุดน่ารัก แล้วก็ภายในเกมเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครหรือว่าสร้างตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยก็คือสามารถปรับหน้าตาตัวละครใส่ชุดตัวละครให้มีความสวยงามขึ้นเลยทีแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่สามารถปลูกผักได้หลายชนิดเลยแม้กระทั่งการปลูกผักกาดแครอทมะเขือเทศต่างๆ คือสามารถปลูกได้ตามที่เราต้องการเลยก็สามารถแต่งสวนของเราให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นได้เลยแล้วก็ตัวเกมจะสามารถซื้อไอเทมต่างๆ หรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มาแต่งบ้านของเราได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถนำผักของเราเนี่ยไปขายในตลาดได้ด้วยนะครับ เป็นเกมที่น่าจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีภาพกราฟิกที่น่าจะมีความน่ารักมาก ๆเลยสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเล่นชิวๆแล้วก็เป็นแนววิ่ง parkour เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dying Night Zombie Parkour 3D นะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกซอมบี้แต่ว่าในโลกซอมบี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนที่มีทักษะในการวิ่ง parkour นะครับก็คือเราเนี่ยต้องพยายามทำภารกิจทำตาม quest ไปเรื่อยนะครับภายในตัวเกมมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็คือเราเนี่ยต้องวิ่งไปเก็บของวิ่งต่อสู้กับซอมบี้นั่นแหละนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนจะโอเคเลยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกม Dying Night เนาะชื่อว่า Furious ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถที่จะมีภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งแบบเล่นคนเดียวหรือว่าเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีรถต่างๆ ให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการอัปเกรดในสิ่งต่างๆ ค่อนข้างได้เยอะแม้กระทั่งล้อ ตัวของตัวถังกระโปรงรถสีรถก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นกันได้นะ มีชื่อว่า Stickman Kung Fu Master ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยแล้วก็เกมเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บไอเทมแล้วก็นำมาใช้ skill ต่างๆ แล้วก็แต่ละไอเทมเนี่ยก็จะมี skill ต่างๆ ด้วย แล้วก็ในแต่ละ skill ก็จะมี mana ด้วยให้เราคำนวณกันว่าเราเนี่ยจะใช้ mana เท่าไหร่ แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป อาวุธ แต่ละอันก็มีความสามารถแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเรียกใช้กันนะครับแล้วก็โหมดภายในเกมมีอยู่ 2 โหมด แต่ว่าโหมดหนึ่งยังไม่เปิดนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ภาพกราฟิก มันจะออกแนว Stickman นะครับเนาะแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง ด้านข้างนะครับเนาะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Skeletal Adventure ค่ายพัฒนาเดียวกันกับตัวของ Dimensional เลยนะครับเนาะสำหรับตัวเกม Skeletal เนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG นะครับที่เปิดให้บริการทั้งตัวของ PC Android แล้วก็ iOS ก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นโครงกระดูกที่จะมาแก้แค้นให้ตัวของเราเองนะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีทักษะหรือว่าเกียร์นะครับที่จะเอาไว้สู้กับศัตรูนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือก perk นั่นแหละมันก็จะเป็นพวก perk skill เพิ่มเติมที่ได้จากด่าน หรือว่าอาวุธเพิ่มเติมที่ได้จากด่านต่างๆนะครับที่เอาไว้สู้กับศัตรูต่างๆนั่นแหละ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี skill ติดตัวมากถึง 50 กว่ารายการเลือกแบบไม่หวาดไม่หวั่นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของนะครับก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเล่นนะครับ แล้วก็ตัวของ บอสต่างๆ ก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเล่น เช่นเดียวกันเกมนี้นะครับจะสามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้มากถึง 4 คนด้วยนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ยังคงเป็นเกมเสียตังค์อยู่นะครับก็ต้องรอดูราคากันต่อไปหรือว่าใครที่ต้องการเล่นจริงๆก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ชื่อว่า Perfect Grind นะครับส่วนเกม Perfect Grind เนี่ยจะเป็นเกมเล่นชิวๆกันอีกแล้วนะครับที่จะเล่นชิวๆโดยที่เราเนี่ยเล่นด้วยมือเดียวนะครับก็คือเกมแนวสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสเก็ตบอร์ดที่จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะสามารถแต่งตัวละคร ได้เยอะแยะมากมายนะครับก็อย่างเช่นตัวของชุดหมวกหรือว่าสเก็ตบอร์ดของเรา แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่แต่งตัวละครอย่างเดียว เราเนี่ยสามารถสร้างด่านแล้วก็มาเล่นด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับจะสามารถแสดงท่วงท่าต่างๆ เพื่อให้ได้คะแนนเยอะแล้วก็เอาตังค์เนี่ยมาแต่งตัวละครได้นะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 การเล่นก็เป็นระบบแนวตั้งนะครับเนาะเกมแนว Pixel Art แล้วก็มองหาเกมแนว Pixel Art มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า RPG Grail of Winduria นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะมีเรื่องราวประมาณว่าในโลกของเราเนี่ยเกิดสิ่งชั่วร้ายนะครับที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเกิดการบิดเบี้ยว แล้วเราเนี่ยก็ได้รับเป็นผู้พิทักษ์นะครับ ก็ในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เล่นเป็นแบบ Open World หน่อยๆแล้วก็ผสมแนว Turn Based ด้วยนะครับ ในการต่อสู้เนี่ยก็จะมีการ Turn Based ด้วยนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคเลยเพราะว่ามันจะเป็นแนว Pixel Art เพราะในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 15 เกมไม่ใช้เน็ตนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม